ซก
อ่า
ห้าห้าซกคือห้าเผ่าพันธุ์ของจีนนะครับก็คือ
ค่ะ
แต้จิ๋วนะครับ ไหหลำนะครับฮกเกี้ยนนะครับกวางตุ้งแล้วก็ฮักกานะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีดำรินะครับที่จะ นำคณะสิงโตฮกเกี้ยนเนี่ยครับ จัดขึ้นมานะครับโดยเชิญอาจารย์จากประเทศไต้หวันนะครับเข้ามาทำการฝึกสอนแล้วก็เริ่มนะครับริเริ่มตั้งแต่ปีตอนนั้นหนึ่งศูนย์สองนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นรูปเป็นร่างนะครับครบห้าโง่ซกนะครับครบห้าห้าชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยในปีหนึ่งศูนย์สาม
ค่ะ ค่ะ
และจากนั้นเป็นต้นมานะครับคณะสิงโตฮกเกี้ยนเต้ออี้ถังนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับก็พัฒนาอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สังเกตดีๆนะครับก็จะเป็นการสะบัดหัวเนื่องจากว่า ชาวฮกเกี้ยนเองเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำอยู่ริมทะเลนะครับมีการต่อสู้กับพวก
อ่า
โจร
ค่ะ
ขโมยที่มาจากทางน้ำนะครับก็จะต้องใช้ โล่ที่มีลักษณะคล้ายๆหัวสิงโตนะครับในการต่อสู้นะครับก็จึงเป็นที่มาของการเชิดสิงโตฮกเกี้ยนครับ
ค่ะ อย่างที่เราแจ้งไปในข้างต้นว่าไม่ว่าจะเป็นการเชิด จังหวะลีลาท่าทางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงกลองในการตี
ครับ
ในแต่ละคณะก็จะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คณะเดียว
ใช่ครับ
ถึงขนาดเสียงกลองไปนั่งฟังเสียงกลองละ
อ่า
ว่าแต่ละคณะเอ๊ะ
แตกต่างกันอย่างไร
เขาเขาตีกันยังไงนะไอ้ที่ผ่านมาเราก็มองว่าเป็นการตีกลองเชิดสิงโตนี่แหละแต่ไม่ได้สังเกตว่าจังหวะนะคะในการตีเสียงแตกต่างกันหรือไม่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ต่อจากนี้ไปเราจะตั้งใจฟังกันนะคะ
สังเกตลีลานะครับการเชิดนะครับจะแตกต่างจากคณะอื่นนะครับจะเป็นการสะบัดนะครับ มีความเข้มแข็งดุดันนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับลีลาการคารวะก็จะแตกต่างจากสิงโตตัวอื่นนะครับ
ใช่แล้ว ก็จะมีท่วงท่าและลีลานะคะ
ครับ
ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคณะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเสน่ห์นะคะของแต่ละคณะสิงโตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ผมบอกได้ครับ
ค่ะ
นครสวรรค์ไม่เคยมีผู้ชาย มันจะต้องมีองค์ประกอบเข้ามา สอง
จะต้องผ่านจุดนี้กันมา เราทุกคนถือว่าเป็นลูกหลานชาวปากน้ำโพอย่างแท้จริง
ใช่ครับ
บางคนเอาสากที่บ้านมาเล่นบ้าง บางคนเอาไม้นะคะ กระบองที่มีอยู่ เราก็จะมาทำท่าควงแล้วก็ตะโกนเสียงดังกันว่า เฮ้ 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 เฮ้
ถูกต้องครับนะครับ ก็ขอต้อนรับขบวนตีกลองน้ำพุนะครับคณะ